อร่อยไหมคะ ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 27 กันยายน พ.ศ. 2563 นั่นเองก็เป็นวันหยุดนะครับ วันนี้พี่ต่ายก็พาน้องอันดามาเที่ยวอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์มาดูช้างก็เดี๋ยวพาน้องอันดากินข้าวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปถ่ายดูบรรยากาศในปางช้างกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวพาไปชม ก็เรียบร้อยนะครับหลังจากที่พี่ต่ายพากันทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ตอนนี้กำลังจะไปเดินดูช้างกัน สถานที่ตั้งนะครับของบ้านช้างจังหวัดสุรินทร์นะครับก็จะอยู่ที่บ้านตากลาง ตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับก็ใครที่อยากมาก็สามารถมาชมได้แล้วทีนี้คือตั๋วนะครับค่าตั๋วถ้าเป็นของผู้ใหญ่ก็จะอยู่ที่ราคา50 บาทนะครับถ้าเป็นของเด็ก ก็จะอยู่ที่20 บาทแต่ของน้องอันดาก็จะเป็นเด็กโตแล้วนั่นเอง อันนี้เขาก็จะมีช้างนะ ก็จะมีช้างอยู่หลายเชือกด้วยกันแต่ทีนี้พี่ต่ายไปสืบทราบมาแล้วนะครับไม่ใช่สืบทราบได้ความรู้เล็กๆน้อยๆมาว่าถ้าเป็นช้างที่เขามีเจ้าของนะครับเราจะเรียกเขาเป็นเชือกแต่ว่าถ้าช้างที่ก็เป็นช้างป่านะครับเราจะเรียกเป็นตัวอันนี้ผิดถูกยังไงก็ต้องขออภัย อันนี้ก็จะมี อันนี้ก็คือจะไว้บริการนักท่องเที่ยว นะครับแต่พี่ต่ายไม่แน่ใจว่า เราต้องซื้อตั๋วที่ไหน
ตัวเล็ก ตรงนั้นหรือเปล่า
สรุปขึ้นช้างไหมขึ้นเนาะ ก็เดี๋ยวพี่ต่ายจะพาน้องอันดาขึ้นช้างนะครับ
เองจะขึ้นไหมอย่ามัวลีลา
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งตอนนี้ก็คิวกำลังเต็ม แป๊บหนึ่งอันดาช้างมาช้างมาหลบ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 นุ่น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 ตัวใหญ่มาละ เราจะไปทางไหนอ๋ออันนี้ก็ได้เนี่ย3 คนพ่อแม่ลูก อันดาหลบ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  ซื้อตั๋วช้างตรงนี้หรือเปล่าครับ ก็
แล้วไปไหนไปรอนี่
ของเด็กไปจ่ายข้างบนพร้อมตั๋วตัวนี้นะครับผม
ได้
ยอด กระซิง
ผู้ใหญ่2เท่าไหร่ครับ
ผู้ใหญ่คนละ100ครับผมเด็ก 20 บาท
ผู้ใหญ่คนละเด็ก20 บาทเด็กใหญ่ตรงไหนครับตรงนี้ไหมครับ
จ่ายข้างบนครับผม
ครับอันดาถือกล้องให้พ่อแป๊บหนึ่งถือนิ่งๆ แป๊บหนึ่งพ่อจ่ายค่าตั๋วก่อน
มันละ20 บาทครับ
200
ของเด็กไปจ่ายข้างบนนะครับผมจ่ายให้ควานช้างเลย
เอายิ้มหน่อย
ไป ครับ ก็อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วถ้าสมมติว่าเรามาต้องเอาใส่กระเป๋าตัวเองไว้เลย ถ้าสมมติ ไม่รู้ใส่ไว้ก่อนถ้าสมมติว่าไม่ใช่สมมติใครนะครับที่จะใช้บริการคือ นั่งช้างเที่ยวปางช้างนะครับก็จะมีค่าใช้จ่ายถ้าผู้ใหญ่ก็100 บาทแล้วก็ถ้าเป็นเด็กนะครับ20 บาทแต่ว่าเราก็จ่ายข้างบนเลยตอนขึ้นไม่ต้องซื้อตั๋ว อย่าเพิ่งไป <laughs> ช้างจะไปแต่คนยังอยู่
ขยับไปตรงนี้ลูก ขยับไปข้างในเดี๋ยวตก
ก็จะเป็นประมาณนี้ตรงนี้ก็จะเป็นคิวรอนะครับ ให้นักท่องเที่ยวมา รอขึ้นช้าง
โอ้ไม่เห็นช้าง
นี่ครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับบรรยากาศ
เบียดเบียดเบียด
นี่
ได้
อันนั้นพี่เขา ของเขา
มา
เออแล้วแม่นั่งตรงกลาง
หนูขึ้นไปก่อนเลยลูก พี่นั่งกลางเลยครับ
อันดานั่งกับแม่ใช่ไหมคะ
ก็นั่งด้วยกันก็ไปด้วยกัน
มันได้เหรอสามคน
ก็ได้ก็นี่ไงก็นั่ง3 คน
โอเค ของเราต้องตัวใหญ่ถ้าสามคน
ใช่
ตัวนี้เลยเหรอ
กดเลยเขาจะนั่งก่อน อ๋อก่อนเลยเหรอ อันดาต้องนั่งกลางนะ
ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าของพี่ต่ายจะได้ตัวไหน
สามคนนั่งด้วยกันได้ไหมคะ ตัวใหญ่ตรงนี้
อันดาเดี๋ยวหนูนั่งกลางกันได้ลูก
หัวเขียว
อันดานั่งกลาง
มันเป็นแผล
ถูต้นไม้ครับ
อ๋อ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับ
หวัดเสียวตื่นเต้น
ไปไม่ได้เอาร่มมาเลย
ตัวใหญ่อ่ะ
ไม่เป็นไร อ๋อมีเหรอคะ
โอ้โหมีร่มบริการด้วยนะครับโอ้ขอบคุณมากๆเลยครับ
ขอบคุณค่ะ อันดา ตื่นเต้นไหม
ใหญ่มากเลย โอ้ โอ้ โอ้
เอาถือลูก
เดี๋ยวพ่อถือให้ ไม่เดี๋ยวพ่อถือเองเดี๋ยวพ่อถือเอง เดี๋ยวพ่อถือร่มให้ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบๆนะครับ นี่ก็จะมีช้างหลายเชือกนะครับอันนี้ช้างถ้าสมมุติว่าเราเรียกเป็นเชือกใช่ไหมครับถ้าเขามีเจ้าของ
ครับ
อ๋อ
ช้างบ้านเรียกเป็นเชือกครับ
ช้างบ้านเรียกเป็นเชือกนี่ครับก็จะเป็นมุม
ช้างป่าเรียกเป็นตัวครับ
โอ้โหแม่ช้าง
สูงเลย ระวังสายไฟสายไฟ
ช้างเล่นหญ้า ช้างเล่นหญ้า
อุ๊ย ไม่กลัวตกเหรอ
ก็ของพี่ต่ายนะครับก็จะ แป๊บหนึ่ง นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับบรรยากาศ <laughs> ก็จะมีการโยกๆหน่อยๆ เดี๋ยว ก็มานะครับสำหรับใครที่อยากไปเที่ยวนะครับ อันนี้อยู่ตำบลท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับ ราคาไม่แพงค่าตั๋วก็
อันดาเอามือถือให้ดู
ไม่เท่าไหร่เองก็ผู้ใหญ่50เด็ก20แบบที่พี่ต่ายแจ้งไป
ระวังห้ามตกนะห้ามตก
อันนี้เป็นภาพมุมสูงนะครับ อันดาระวังโทรศัพท์ตกนะลูก ครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยอันนี้ร่มนะครับก็ของพี่ๆเขาก็จะมีไว้บริการถ้าเราไม่ได้เอาร่มมานะครับ
ช้างที่นี่มีประมาณกี่เชือกอะคะ
300ครับ
โอ้โหเยอะเนาะ
โอ้ ก็มีช้าง300เชือกนะครับ นี่ก็จะเดิน
พี่คะแล้วตรงนู้นเราต้องไปยังไงคะ
เดินขับรถไปก็ได้ครับไปจอดตรงนั้น
ตรงนู้นก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไร
อียิปต์สุรินทร์ครับ
อะไรนะครับ
อียิปต์สุรินทร์ครับ
ก็เป็นอียิปต์สุรินทร์นะครับก็เป็นสถานที่จำลองแต่พี่ต่ายก็ยังไม่เคยไปดูเดี๋ยวถ้าไปดูเดี๋ยวก็จะ เล่ารายละเอียดให้ฟัง แต่ไม่แน่ใจว่าจะได้ไปดูไหมเพราะว่ารู้สึกเหมือนจะเหนื่อย
อยู่ไหน อีกเดือนหน้ากู10 งานอะไรอีกคิวกูไม่มีวันพักหรอก เอาไปเลยงานละ5 บาท
ก็จากที่ดูนะครับก็ช้างนี่ก็ไม่ใช่ว่าจะว่างตลอดนะฟังที่เขาคุยกันเนี่ย คิวงานเยอะมาก ใครที่จะจ้างไปงานบวชงานแต่งนะครับจองล่วงหน้า1 ปี <laughs> แต่ก็จะเป็นแบบนี้แบบนี้ครับนี่ ครับ
อันนี้ตัวนี้กี่ปีอะคะ
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบ
20 ปีครับ
โอ้ โห
พายน้องอาร์มครับ
น้องอาร์มอันนี้น้องอาร์ม
ก็คือเป็นวัยหนุ่มเหรอคะหรือวัยเด็ก
วัยหนุ่มครับ
หรือวัยรุ่น
วัยรุ่นธรรมดาเหมือนกันกับคนเรานี่แหละ
อ๋อ อ๋อ ตัวผู้เหรอคะ
ตัวผู้ครับ
อ๋อ
ออกแล้ว
ตัวที่เอาไปแสดงหนังพี่นาคสองนะ
อ๋อเหรอคะ
ครับผม
ตัวเนี้ยแสดงว่าเชื่อง
ตัวนี้แหละครับ ครับ ผมเองครับเป็นคนยืนงาขึ้นครับ
เอ้าเหรอคะ
อ๋อ
อุ้ยดาราดารา
<laughs> ดาราปิดหน้าครับดาราปิดหน้าครับ
นะครับก็ต้องบอกว่าช้างนี้ตัวนี้นะครับช้างเชือกนี้นะครับได้
แสดง
มีโอกาสแสดงภาพยนตร์ด้วย
ไม่ธรรมดา
ก็พี่ต่ายเลือกถูกตัวแล้วนะครับ ได้ตัวดังได้ตัวดังได้ตัวท็อปของค่าย นะครับถ้าเป็นของเราก็จะเป็นเกรด M นะครับ
คือจะมีอายุประมาณกี่ปีอะคะช้าง
เหมือนกับคนเลยครับมีถ้าป่วยก็ไม่ถึง100ครับถ
อ๋อเป็นร้อยๆอ๋อ
โอ้
้าไม่ป่วยถ้าร่างกายแข็งแรงก็100
โอ้ช้างก็อายุยืน
อืม
อายุยืนครับ
เหมือนคนนะ แล้วก็ถ้าตรงนี้พี่ต่ายจำไม่ผิดนะครับก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์แสดงเกี่ยวกับช้างโครงกระดูกช้างอะไรเงี้ยคือ เขาเรียกว่ายังไง
โอ้อันดารถสูงอ่ะ แบบ
เนี่ยเดี๋ยวพี่ต่ายให้ดู
ถึงยอดไม้
อันนี้สูงสูงนะเนี่ยสูงสูง
จับได้ได้เลย
เนี่ยตรงเนี้ย ก็เอาเป็นว่าถ้าบอกรายละเอียดไม่ครบนะครับสำหรับใครที่อยากรู้ก็มาดูเอง
อ้า ตก
แค่นั้นแหละ
อุ้ยต้นสาระค่ะ
เลย
แต่มาทุกครั้งนะครับพลาดไม่ได้ต้องมานั่งขี่ช้างนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็เดี๋ยวลงไปเราไปเหมาลอตเตอรี่กัน <laughs> ให้มันรู้กันบ้าง ว่าหลังจากที่เราขี่ช้างเสร็จ จะได้ถูกหวยรวยเบอร์ไหมปกติเขาจะลอดท้องช้างอันนี้มาขี่ช้างแล้วก็ไปซื้อ
เออนะ
นี่ครับก็ของพี่ๆควานช้างก็จะพาเรา ชมบรรยากาศรอบๆคือเราไม่ต้องเดินแต่พูดเรื่องร้อนนะครับก็ยังร้อนเหมือนเดิม
สั่นเลย
ใช่ ใช่
อันนี้ก็จะมีการถ่ายรูป
ถ่ายยากอ่ะ
ครับ ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ
โอ้
อบอุ่นสำหรับ ครอบครัวนะครับ
แล้วก็สูง
อยากมาเป็นครอบครัวมาเลย ไม่ไกลครับออกจาก สตึกมาก็ไม่กี่กิโลถ้าจากตัวเมืองบุรีรัมย์เองนี่ก็ประมาณสัก60กิโลแต่ของพี่ต่ายนี่90เพราะว่าลงไปอีก30กิโลครับ
อันดาอันดา
เพราะฉะนั้นเป็นคนที่แม่นมากแล้วไม่ใช่มาครั้งแรกนะมาหลายครั้งแล้วด้วยครับ แต่ก็หลงทุกครั้ง <laughs> เพราะฉะนั้นใครให้พี่ต่ายเอารถไปส่งบ้านใช้ถูกคนละ
ดำหมดเลย
อันดา
ก็วันนี้เป็นวันหยุดนะครับก็เดี๋ยวพี่ต่าย พาน้องอันดาเที่ยวเสร็จก็เดี๋ยวจะเข้าไปตอบคอมเมนต์เรื่องราคาต่างๆนะครับเรื่องราคาเรื่องคำถามอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ในส่วนของช่อง YouTube ก็คอมเมนต์พี่ต่ายจะพยายามไปตอบให้เร็วที่สุดเพราะว่าก็ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่เจ้าตัว X Series เปิดตัวมาโอ้ครับต้องบอกเลยว่า โอ้ตอบไม่ทันจริงๆอันนี้ขอโทษจริงๆเลยแต่ยังไงครับ3วัน3คืนจะไปไล่ตอบให้หมดครับไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ตอบใคร
เก่ง
ตรงนี้จะเป็นสถานที่จำหน่ายตั๋วนะครับที่พี่ต่ายเดินผ่านเมื่อกี้ลืมบอก นะครับเจ้าหน้าที่น่ารักให้คำแนะนำได้ดีมากนะครับ นี่อันนี้ก็ใกล้จะถึงอันนี้ของเราก็ที่เดิมใช่ไหมครับกลับไปที่เดิมเลยใช่ไหมครับครับผม
ใช่ ก็ถึงแล้วครบ วนหนึ่งรอบ
อ๋ออันนี้เรายังไม่ได้จ่าย
เดี๋ยวจ่ายตอนลง
ค่านั่นของเด็กเลยเนี่ย
แล้วก็ให้ใบนั้นที่ อ๋อเดินวนหนึ่งรอบถึงแล้วลูก
เนี่ยไปโดนอะไรเขียวมาเนี่ย
อืม
อ่ะโอเคพอเราเข้าร่มละ
เคยครั้งแรกกูว่ากูส่วนกูเคยเห็นเล่าเลนสร้างไหนไปมาซวยเลนสร้าง เบิ่งออเดอร์ซวยเลนสร้างครับพี่น้อง
อันนี้ไม่แน่ใจว่าควานช้างคุยเรื่องอะไรกันนะครับฟังออกคำเดียวคือเล่นช้าง
ครับ นี่ครับดูไว้ครับถ้าใครไม่เคยเห็นสวย สวยเล่นสร้างครับผมนั่นดูเอาไว้ครับผมคนบ้าเล่นครับ
น่าจะเป็นการแซวกันนะครับแซวกันครับ
ตีเลยครับนั่นเอาถ่ายเลยครับเขา
ครับ
ใช่ตัวเองต้องลงก่อน
ได้โอเคก็เดี๋ยว เรียบร้อยแล้วแต่ก็เดี๋ยวถ้า
อันดาค่อยลงที่สอง
ไปตรงไหนต่อนะครับเดี๋ยวพี่ต่ายจะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งวันนี้ก็พามา ขี่ช้างชมก่อนแล้วกันโอ้ลืมจ่ายตังค์ <laughs> อันนี้เอาขอโทษนะครับอันนี้จะยับนิดหนึ่งครับพอดีกรรมของเด็กด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
นี่ค่ะลมค่ะโอ้ย
เอาลมมีการจะเอาลมกลับอีก <laughs> โอเคขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับรวยๆเฮงๆสวัสดีครับ
บ๊ายบา ย
บ๊ายบายเลยบ๊ายบา
บ๊ายบา
ยไปเที่ยวกันต่อ
ยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
โอ้ยอ่อนเป็น <laughs> โอเคขอบคุณนะครับ